ก็คือไม่ถึงกิโลครับ <laughs> ที่เราพูดกันอยู่
แต่เราเป็นคนมีคุณภาพ เรา
ครับ
มาหลายดอยแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเอาสักกี่กิโลดีคะ
ขอให้เต็มตะกร้าครับคนละตะกร้าหนึ่ง
ขอเปลี่ยนตะกร้าหน่อยงั้นเราต้องช่วยกันเก็บชาแล้วนะคะ
ตะกร้าหนึ่งนี้ได้ได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
อ่าครึ่งกิโลครับ
ครึ่งกิโล
กิโลค่ะ
Rip it out of the ground and carry it back.
กิโลนึง
กิโล
อ๋อ มีใบใหญ่กับใบเล็ก
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ใหญ่กว่านี้ก็มี
เดินตามน้องสมนึกนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนว่าการเก็บชาเรายังยังนับถือผี
อธิบายหน่อย
ครับ ครับวิธีการเก็บชาก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาที่ตรงนี้ค่ะ
ครับพี่ก็ก็คนนี้ก็อยากอธิบาย
วิธีการเก็บชา
So he teaching, I think this is like actual natural.
มันมียอดไอ้ตรงนี้หรือเปล่าอีกทีเนี่ยครับเนี่ยยอดเขาเรียกว่ายอดนะครับอันนี้นะครับ
Oh, that one.
ยอดชา
Yes, that was it.
แต่ว่า
No, not the big leaves.
หลักๆก็คือเราต้องเก็บประมาณ
The big leaf is the cheap one.
หนึ่งยอด หนึ่งยอดสองใบนะ
Yeah, that is the second
หนึ่งยอดสองใบนะครับ
expensive.
ครับ
So the one that you see
คืออันนี้คือเป็นชาที่มีคุณภาพนะครับ
most And that is the second expensive. The big leaf is the cheapest thing.
หนึ่งยอดสองใบก็ อันนี้ก็ขายราราคาหนึ่ง ครับ
So that's different.
แล้วก็หนึ่งยอดหนึ่งใบอย่างนี้ด้วยครับ
Yeah.
หนึ่งยอดหนึ่งใบ
One tip, one leaf.
นี่ก็จะขายอีกราคาหนึ่ง
That is more expensive.
อันนี้แพงกว่า
ก็อันนี้แต่ว่า
Yeah.
อันนี้แพงกว่าครับ
There you go. So only tip is most
อันนี้เขาจะไปทำเป็นชาขาว
expensive. Yeah, so the white tea
ยอดเดียวเป็นชาขาว
come
ใช่หนึ่งยอดหนึ่งใบหนึ่งยอดสองใบเนี่ยทำเป็นชาเขียวกับชาแดงนะครับ
So the, the only tip is white tea.
ครับ ส่วนมากก็ชาแดงก็จะเป็นชารวมหมายความว่า
The one with two or three leaf is for green tea.
อ่าชาวบ้านก็ไปเก็บยาวๆมาอย่างนี้ครับ
And then the rest is the black tea.
The big one's a black tea.
ประมาณสามสี่ใบหรือว่า ห้าใบก็ได้
The dark one.
Yeah.
ครับ
So that
เขาก็จะขาย เป็นราคาอีกราคาหนึ่งราคา
the cheapest one.
แบบแบบไม่มียอด
ที่ต่ำ ไม่มียอดก็ได้ครับ แต่ว่ามี
ใบอ่อน
So the one without the tip,
เป็นใบอ่อน
it just like need to be the young leaf.
ชานี่จะออก
That is kind of like low
ยอดประมาณสองอาทิตย์ต่อครั้งครับก็ ประมาณเดือนละสอง
เดือนละสองครั้ง
จะหยุดช่วง
To regrow.
ช่วงที่
Oh, to regrow.
อ่าหน้าหนาวครับธันวามกรากุมภาพันธ์
So we actually the,
ช่วงนั้นก็ชาวบ้านจะแต่งกิ่งชา
the best time to pick.
เพื่อให้ชาเนี่ยจะไม่ให้มันเตี้ยจะให้มันสูงนะครับจะให้มันเตี้ย
So they cut that during like winter, so they get keep the length really really short, or else they can go really tall.
เพราะว่า อ่า ชาที่เราปลูกกันอยู่ เนี่ยเป็นชา ชาคาสามนี่เป็นไม้ยืนต้นนะครับเหมือนต้นไม้เลยแต่ว่าถ้าปล่อย
As we said,
อันนี้อายุชาประมาณ สามสิบ
if you treat them really well, they can go back.
มัน
โอ้สามสิบกว่าปีเลยเหรอ
เพราะว่ามันแต่ง
There, there is have to be another side.
แต่ว่า
That the one that we can't go in
รากน่าจะลึกครับ
because they have like dirty tea
กิน
your fence or anything.
ตัดให้แห้ง
Next
ใบแก่ๆ
Oh
ใช่
God.
ใบแก่ๆ
อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย
อ๋อ
Or you need to keep it short.
ก้านยาวประมาณนี้แหละครับ
รวมกันด้วย
ใช่
Still.
ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
เว
ลานั้นก็
That
อันนี้คือ
ใช่
อ๋อ
เวลาชาจะหยุดนะครับช่วงหน้าหน้าหนาวนะครับเขาชาวบ้านเข้ามาแต่งกิ่ง
oh Yes.
เขาก็ไปทำบดแล้วก็
That
ไปทำ
it scrap. Like sometime in winter, you can sell it as a scrap.
แต่เมี่ยงนี่จะ ใช้ใบแก่กับใบ
Use like the stem, the leaf, the older leaf, and do the scrap, the one that they serve in the like a Chinese restaurant.
ที่สาม แต่เมี่ยงต้องไป หมักไว้
What do you mean scrap?
Scrap, tea leaf scrap.
ครับวันนี้ก็เราก็สามารถเก็บ
Like really like that, the one that he just showed.
หนึ่งยอด
And then they kind of combine it together,
ให้เราเก็บแบบไหน
หนึ่งยอดสองใบ
หนึ่งยอดสองใบ
ดึงดึงยังไง
Tea with it.
เก็บอย่างนี้
เวลาเวลาเก็บนะคะ เวลาเก็บเราจะไม่ใช้เล็บจิกนะคะ เราจะแค่บิดเขาเขาจะแป๊กนี่นะคะแค่นี้โอเค
Yeah. So this is how to pick it.
เก็บได้
ก็ชาวบ้านที่เก็บเร็วสุดก็ประมาณ สามสิบ โลครับเนี่ยประมาณนี้ต่อคนต่อคน
ต่อวัน
ต่อต่อวัน
So people usually expert will do thirty
เท่าไหร่นะ สามสิบโล
สิบโล
Per person.